สวัสดีครับ
ธรรมสวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ครับในรายการชุด ข้าพเจ้าได้อะไรจากการปฏิบัติธรรมซึ่งท่านอาจารย์ได้กรุณาถ่ายทอดประสบการณ์ของการฝึกฝนตนเองของท่านอาจารย์ให้พวกเราได้ฟังมาโดยลำดับแล้ว เมื่อตอนที่แล้ว เราคิดว่าเราจะจบกันตรงนั้นแต่เนื่องจากว่ามีบางข้อ ปัญหาบางอย่างที่อยากจะกราบเรียนท่านอาจารย์ต่อขอความกรุณาท่านอาจารย์อีกอาจจะเป็นครั้งหรือสองครั้งเนี่ยนะครับเพื่อจะสอบถามเรื่องบางเรื่องอีกแต่ผมยังติดใจเมื่อตอนที่แล้วที่ท่านอาจารย์ พูดทำนองเหมือนกับท้าทายให้พวกปัญญาชนที่คิดว่าตัวเองมีการศึกษา ชั้นปริญญาหลายๆระดับนี้ครับว่าลองเข้ามาศึกษาพุทธศาสนาดู ทำไมอาจารย์ จึงท้าให้เข้ามาพิสูจน์ดู ตรงนี้ครับ
ก็ถ้าหากว่าเป็นปัญญาชนจริงนะคะ ย่อมจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆตามเขาบอก ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าพอใครก็มาบอกอะไรเขาจูงอะไรก็เชื่อก็ไปซะทั้งหมด ก็ยากที่จะเรียกว่าเป็นปัญญาชน ถ้าเชื่อโดยไม่คิดโดยไม่ใคร่ครวญ แล้วก็โดยไม่ได้ทดลองพิสูจน์ นั่นก็แสดงว่าเชื่ออย่างค่อนข้างจะงมงาย มันก็ไม่คุ้มกับเป็นลักษณะของความเป็นปัญญาชน แต่พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญา ก็เพราะเหตุว่าเป็นศาสนาแห่งเหตุและผล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ไม่เคยรับสั่งว่าสิ่งใดที่พระองค์ตรัสมาแล้วต้องเชื่อ ไม่เคยบอกเลย จนกว่าที่จะได้นำมาทดลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง เหมือนอย่างที่พระองค์รับสั่งเรื่องของกาลามสูตร ให้กับชาวกาลามะได้ฟัง เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่ท้าทายแล้วก็ทนต่อการพิสูจน์ของผู้ที่ต้องการพิสูจน์
ครับ
แต่ว่าต้องพิสูจน์ตามทฤษฎีที่ได้ว่าเอาไว้นะคะ ไม่ใช่ตั้งทฤษฎีของตนขึ้นมาเอง
แต่ส่วนใหญ่ที่ความสับสนของชาวพุทธที่มีต่อศาสนานั้นเป็นเรื่องสับสนระหว่างไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์ใช่ไหมครับที่ท่านอาจารย์ได้เจอมาระหว่างให้การศึกษาอบรม
จะว่า สับสนระหว่างพุทธศาสตร์กับไสยศาสตร์ อาจจะพูดให้ชัดอย่างนี้ว่าพุทธศาสนานั้นเป็นพุทธศาสตร์
ครับ
ไม่ใช่ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์ก็คือศาสตร์ของพุทธะ พุทธะก็หมายถึงปัญญาที่มาจากคำว่าโพธิ อย่างที่คงทราบแล้วว่าต้นไม้ที่เจ้าชายสิทธัตถะไปประทับนั่ง เพื่อที่จะค้นคว้าใคร่ครวญจนถึงการตรัสรู้ถึงที่สุดนั้น ทีแรกก็ชื่อต้นไม้ต้นอื่น ชื่อต้นอัสสัตถะ แต่หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้นั่งพิจารณาธรรมใคร่ครวญธรรมมาเป็นเวลาค่อนรุ่ง จนตรัสรู้ธรรมที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ซึ่งอธิบายถึงเรื่องว่าความทุกข์คืออะไร ความทุกข์เกิดจากอะไร แล้วก็ความทุกข์นี้จะดับไปได้ด้วยอะไร นั่นก็คือปฏิจจสมุปบาท หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว ก็ไม่ใช่ใครมาบอก แต่เกิดจากการที่ใคร่ครวญแล้วก็ฝึกฝน สืบสวน สอบทาน ในพระทัยของพระองค์เอง จนแจ่มแจ้ง จนทรงมองเห็นว่าอะไรอาศัยอะไรและเป็นเหตุให้ความทุกข์เกิด แล้วก็อะไรอาศัยอะไรก็จะเป็นเหตุให้ความทุกข์ดับลงได้ เช่นนี้ก็เรียกว่าตรัสรู้ได้ด้วยพระปัญญาของพระองค์เอง เราจึงได้ ถวายพระนาม หรือเรียกว่า เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ด้วยพระปัญญาของพระองค์ และต้นไม้ต้นนั้นก็เลยเป็นที่เรียกกันว่าต้นโพ เพราะฉะนั้นพุทธศาสตร์ก็คือศาสตร์แห่งพุทธศาสตร์ของปัญญา ฉะนั้นจึงใครที่มาศึกษาพุทธศาสนาก็รับรองได้ว่า จะไม่ต้องเป็นผู้ที่ถูกใครๆก็ว่างมงาย หรือว่าใครเขาจูงเข้าไปก็เชื่อง่ายๆ แต่ถ้าว่าจะเป็นศาสนาที่ผู้ฟังสามารถพิสูจน์ ผู้ที่ปฏิบัติสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง
ครับ ก็เรียกว่า
ส่วนไสยศาสตร์นั้นก็เรียกว่าเป็นศาสตร์ของผู้หลับ หลับก็คือเวลาหลับก็ไม่ค่อยจะมีสติ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นความเขลา เป็นความ ปนความงมงายหน่อยๆก็ได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นไสยศาสตร์ก็มักจะเป็นลักษณะของการที่เชื่อถืออะไรโดยไม่ใช้ปัญญาใคร่ครวญ แต่จะเชื่อถือตามเขาบอก ง่ายๆ เพราะฉะนั้นการหลงทางก็เกิดขึ้นได้
ครับ และคือการที่คนไม่เคยเข้ามาสู่ทางนี่ส่วนใหญ่ไปหลงอยู่กับเรื่องของคุณเรื่องของคุณไสยต่างๆนี่จากการที่ท่านอาจารย์ได้พบปะผู้คนจำนวนมากนี่พอจะจำแนกได้ว่าเป็นเพราะอะไรไหมครับ
ก็อาจจะเป็นด้วยสัญชาตญาณของคนเรา
มนุษย์
มักจะไม่ค่อย อยากช่วยตัวเอง อยากให้คนอื่นเขาช่วย เช่น ช่วยสะเดาะเคราะห์ ช่วยเป่าหัวให้ ช่วยรดน้ำมนต์ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ก็หวังว่าสิ่งที่ผู้อื่นทำให้จะช่วยให้เราหาย ให้เราสบาย หรือพ้นจากความเคราะห์หามยามร้าย อะไรต่างๆนานา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันหาได้ช่วยได้จริงไม่ เพราะก็ทราบอยู่แล้วว่าชีวิตนั้นมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ได้กระทำ ฉะนั้นสิ่งที่ผู้อื่นบอกให้หรือทำให้ มันก็เป็นเหมือนกับการที่เพียงให้คำปลอบใจ ให้กำลังใจชั่วครั้งชั่วคราว เสร็จแล้วประเดี๋ยวประดาวมันก็หายไป แล้วก็กลับกลุ้มอีก กังวลอีก วิตกอีก ไปหาใหม่ ก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน แล้วก็อาจจะเสียอะไรอย่างอื่นที่ไม่ควรเสียตามมาก็ได้ ฉะนั้นการที่ประพฤติปฏิบัติในลักษณะอย่างนี้ ท่านก็เรียกว่าไม่ได้ใช้ปัญญา แล้วเราก็เลยเรียกว่าเป็นไสยศาสตร์ คือศาสตร์ของผู้หลับ
ครับ
คือหลับหูหลับตาเชื่อได้ไป
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะเดินเข้ามาสู่เส้นทางของท่านอาจารย์กำลังเดินอยู่รู้สึกมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคย คือไม่กล้าพอที่จะเดินเข้ามาเนี่ยนะอาจารย์มีอะไรที่ชี้แนะว่าถ้าจะเดินเข้ามาแล้วนี่อย่างที่ท่านอาจารย์กำลังประจักษ์อยู่นี่นะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ <laughs> ถ้าผู้เริ่มต้นนะ
ก็อย่างที่เราพูดกันแล้วว่าเบื้องต้นก็คือว่าต้องได้รับคำสอนที่ถูกต้อง คำสอนที่ถูกต้องก็คืออย่างที่บอกแล้วว่า เรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์เป็นเป้าหมาย ต้องมีเป้าหมายอยู่ที่การเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ โดยมีความสำนึกแล้วว่าชีวิตของเรานั้น มันคลุกเคล้า กับสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์และความทุกข์มีลักษณะอาการอย่างนั้นถ้าเรายอมรับอันนี้แล้วก็ไม่อยากตกอยู่ภายใต้ อำนาจของความทุกข์หรือว่าถูกความทุกข์เสียบแทงทิ่มแทงให้เจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องหาทางออกให้พ้น ฉะนั้นการหาทางออกให้พ้นก็คือเพื่อให้ถึงซึ่งความสามารถในการที่จะดับทุกข์ได้ถ้าเรามีสิ่งนี้เป็นเป้าหมาย เราก็จะประสงค์ที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้ว่าทำอย่างไรเราถึงจะสามารถดับความทุกข์ได้ ฉะนั้นคำสอนใดที่ ฟังแล้วนำมาศึกษาใคร่ครวญปฏิบัติและมองเห็นผล ว่าความทุกข์ที่มีอยู่ในใจนั้นมันเบาบางลงคือมีความโปร่งความว่างความเบาสบายเพราะไม่แบกอะไรให้หนักในหัวใจอย่างแต่ก่อน อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นคำสอนที่ถูกต้อง เมื่อพิสูจน์คำสอนที่ถูกต้องแน่ใจแล้วว่าถูกต้องลงมือปฏิบัติ และก็ปฏิบัติให้เต็มที่ด้วยความภาคเพียรที่จะขัดเกลาแก้ไข ไม่ช้าก็ย่อมจะถึงหนทางที่พึงปรารถนาไม่วันใดก็วันหนึ่ง
ส่วนใหญ่ผู้ที่เข้ามาคุยธรรมะกับท่านอาจารย์นี่ท่านอาจารย์พบว่าเขามีปัญหาอะไรกันบ้างนะฮะ
ปัญหาความรัก ปัญหาความโกรธ ข่มความโกรธไม่ได้โกรธอยู่เรื่อยๆปัญหาความสูญเสีย ความสูญเสียในทางครอบครัวในทางการงานในทางทรัพย์สินถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือ เนื่องด้วยความโลภความโกรธความหลงตัณหาความอยากอุปาทานความยึดมั่นไม่หนีไปจากสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ารายละเอียด หรือว่า ชื่อบุคคลเหตุการณ์สถานที่วันเวลามันเปลี่ยนแปลงไป แต่สภาพของปัญหาก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นถึงได้ว่าเกิดเป็นคนแล้วมันอยู่ในเรือลำเดียวกัน คือเรือของตัณหาเรือของอุปาทาน ที่เราจะต้องพยายามดับมันให้ได้
ในการที่จะวินิจฉัยที่จะหาทางหาธรรมะเข้าช่วยแก้ของแต่ละคนอาจารย์มีแนวทาง ให้คำตอบ <coughs> ยังไงบ้าง
ที่จริงแล้วก็ มันก็มีหลักการอันเดียวกันนะคะ
ครับ
ข้อแรกที่เราจะ แก้ก็คือต้องนึกว่าทำไมเราถึงต้องทุกข์ ทำไมเราถึงต้องมีความทุกข์ ก็ความทุกข์ก็อยู่ที่ความยึดมั่น ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจของเราทำไมเราถึงยึดมั่น ก็เพราะเหตุว่าเราคิดว่ามันจะต้องเป็นจริงอย่างนั้นอย่างนี้ ดีก็ดีจริงไม่ดีก็ไม่ดีจริงรักก็รักจริงเกลียดก็เกลียดจริงโดยเราไม่เคยสังเกตหรือไม่เคยยอมนั่งคิดว่า บางทีไอ้ความรักมันก็เปลี่ยนเป็นความเกลียดตั้งหลายครั้ง คนคนเดียวกันบางทีความเกลียดเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นความรัก ความโกรธไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นความหายโกรธแล้วก็เกิดพออกพอใจกันใหม่นี่เราพบอยู่ทุกเวลาใช่ไหมคะ แต่เราไม่ยอมสังเกตเพราะเราไม่ได้ศึกษา หรือใคร่ครวญหรือฝึกปฏิบัติในเรื่องของกฎอนิจจัง เราจึงถือว่าทุกอย่างเป็นนิจจังคือเที่ยง ซึ่งความเป็นจริงกฎของธรรมชาติคือไม่เที่ยง ชีวิตเรานี้อยู่กับความไม่เที่ยงตลอดเวลา แต่เนื่องจากว่าอาการของความไม่เที่ยงนี้มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากแล้วมันติดต่อกันอย่างที่ท่านบอกว่ามันเป็นสันตติเหมือนกับไม่มีการขาดตอน เราก็เลยนึกว่ามันเป็นอันเดียวกันมันเป็นความเที่ยงแต่ความเป็นจริงมันไม่เที่ยง ท่านก็เปรียบเหมือนกับพัดลมใช่ไหมคะพัดลมที่เวลาเราเปิดมันก็หมุนหมุนติดกันมองผาดๆเหมือนกับเป็นใบพัดอันเดียวกัน แต่เมื่อเราปิดมันเรามองดูก็จะเห็นว่าแท้จริงมันเป็นกี่ใบ3ใบบ้าง4ใบบ้างอะไรอย่างนี้แต่เวลามันหมุนมันหมุนตามอาการของกิเลสที่ถูกผลักดันไปหรือตามอาการของตัณหาอุปาทานเรามองไม่เห็นเพราะเราวุ่นวุ่นอยู่กับความรู้สึกอย่างนั้นจนไม่มีเวลาจะหยุดคิด แต่พอเราหยุดคิดสักนิดหนึ่งเหมือนกับเราปิดพัดลมเราก็จะเห็นชัดว่าแท้ที่จริงมันหาใช่อันเดียวกันไม่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามเหตุตามปัจจัยเราอย่าลืมมันตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นพอหันมาศึกษา กฎของธรรมชาติเช่นกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตากฎอิทัปปัจจยตาเหตุปัจจัยอย่างใดผลอย่างนั้นผลอย่างใดต้องมาจากเหตุปัจจัยอย่างนี้ ถ้าเราศึกษาจนชัดเจนทีนี้เราก็จะค่อยๆคลายความทุกข์คลายความยึดมั่นถือมั่นจิตมันก็สบายมันมีวิธีเดียวเท่านี้ขอให้ทำจริงๆเถอะ
ครับคราวนี้ถ้าสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นมาปฏิบัติ ในเส้นทางนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านที่ท่านอาจารย์เจอเนี่ยอุปสรรคอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคที่คิดว่าควรจะต้องระมัดระวัง
อุปสรรคในการปฏิบัติธรรมซึ่งจะมีเหมือนกันอีกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ประการแรกก็คือ ต้องฝึกหัดในการที่จะเป็นคนอยู่คนเดียวได้ เรียกว่าเลิกละการคลุกคลี การคลุกคลีกับผู้ที่เราเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้อง เราเคยคลุกคลีเคยเล่นเคยสนุกสนานเคยพูดเคยคุยเคยทำอะไรจะต้องทำด้วยกันทำคนเดียวไม่ได้ ฝึกทำอะไรด้วยตัวเองเลิกละการคลุกคลีการคลุกคลีเนี่ยเป็นอุปสรรคที่สุดเลยต่อการปฏิบัติธรรม เพราะมันจะ ยั่วยุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในกันและกันยิ่งขึ้นนี่มองเห็นได้ชัดเลย ยั่วยุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น จะไปกินก็ต้องเรียกไปกินด้วยกันจะเดินก็ต้องเรียกไปเดินด้วยกันจะไปทำอะไรก็ต้องเรียกไปด้วยกันถ้าไม่ไปด้วยกันแหมรู้สึกชีวิตนี่มันขาดแล้วมาทำอะไรไม่ได้มันไม่มีรสมีชาตินี่มันเกิดความผูกพันยึดแน่น
ครับ
ทีนี้พอมีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ที่เราผูกพันก็แน่นอน
โอ้ครับ
สะท้อนมาถึงเรา
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเกิดของสิ่งที่เป็นความสูญเสียที่เรียกว่าเป็นไปในทางลบไอ้จิตใจของผู้ที่ผูกพันก็ เรียกว่าเป็นอะไรล่ะใจหายขวัญเสีย
ครับ
อกสั่นขวัญแขวนพร้อมกันไปด้วย หรือถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ดีก็ลิงโลดตื่นเต้นจนลืมตัวมันก็มองดูแล้วมันไม่น่าดูทั้งสองอย่างแล้วก็เป็นผลร้ายต่อการที่จะควบคุมจิตใจให้อยู่ในความเป็นปกติ เพราะความเป็นปกตินี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจะฝึกหัดอบรมจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเรื่องของการคลุกคลีนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวที่ผู้ใดที่จะฝึกปฏิบัติควรฝึกใจนะคะให้สามารถที่จะเป็นผู้มีอิสระ และก็สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวของตัวเองโดยเฉพาะการใคร่ครวญธรรมมันต้องใคร่ครวญข้างใน ในการใคร่ครวญข้างในในสิ่งที่ลึกซึ้งที่ประณีตที่ละเอียดซึ่งเป็นสิ่งที่ข้างในอยู่ลึกอย่างนี้นะคะ จำเป็นที่ต้องการความเงียบ ความสงบ เพราะฉะนั้นการคลุกคลีนี่มันทำให้ไม่มีความสงบ สิ่งหนึ่งที่คุณแม่เขาสวนหลวงท่านพูดอยู่เป็นประจำ แล้วใครฟังแล้วคงสะดุ้งนะฮะ ท่านพูดบอกว่าเดรัจฉานคาถานะอย่าพูดนักเลย เข้าใจเปล่าคะว่าท่านหมายความว่าอะไร เดรัจฉานคาถาน่ะอย่าพูดกันนักเลยท่านมักจะว่าบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ด้วยกัน
เดรัจฉานคาถา
เดรัจฉานคาถาก็คือหมายถึงคำพูดที่เป็นคำพูดที่ไม่มีแก่นสารสาระ คำพูดที่ล่องลอยคำพูดที่เลื่อนเปื้อนคำพูดที่เพ้อเจ้อ คุณแม่เขาสวนหลวงท่านจะดุอย่างนี้เสมอใครฟังทีแรกก็สะดุ้งไปนึกเหมือนกับว่าท่านว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานหรืออะไรความจริงท่านไม่ได้หมายความอย่างนั้นเดรัจฉานคาถานี่เป็นที่รู้กัน แม้แต่ในทางธรรมก็พูดถึงว่าเราอย่าไปพูดไอ้สิ่งที่เลื่อนเปื้อนไร้สาระ ซึ่งถ้าอยู่คนเดียว ก็คงจะไม่พูดสิ่งเหล่านี้ถ้าจะมีบ้างก็อาจจะเป็นความคิดที่เลื่อนลอยล่องลอยไปตามกระแสของการปรุงแต่งแต่การที่คลุกคลีกันเนี่ยจะเป็นโอกาสให้เกิดเดรัจฉานคาถาต่างๆแล้วมันก็ยั่วยุให้เกิดความ ฟุ้งไปต่างๆนานาประการเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรทำนองนั้นนี่เป็นอุปสรรคอย่างสำคัญ นอกจากนี้ก็ พวกลาภสักการะ คำสรรเสริญยกย่องนี่เป็นอุปสรรคที่สุด
ครับ
จะทำให้ไม่รู้ตัวโดยเฉพาะคนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมมาอยู่วัดเนี่ยก็มีผู้ที่อยู่ข้างนอกก็มีความใจบุญ อยากจะทำบุญทำทานเห็นคนอยู่วัดก็เห็นใจอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ทรัพย์สินเงินทองบ้างให้ข้าวของบ้าง ทีแรกก็ไม่อยากได้เพราะรู้สึกว่าแม้เราอยู่วัดนี่เราต้องเป็นคนมักน้อยสำรวม
สมถะ
แต่ต่อไปพอขยันขยอให้มากๆเข้าก็เพลิดเพลินในการรับทั้งทรัพย์สินเงินทองรับทั้งคำสรรเสริญเยินยอไม่ช้าลืมตัวและไอ้ตัวตนที่ไม่ค่อยมีมาเพื่อจะขัดตัวตนแต่จากไอ้ลาภสักการะที่มาคำสรรเสริญยกย่องที่มาตัวตนมันเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอันตรายอย่างของครูที่สำคัญมากที่สุดก็คือคำสรรเสริญเยินยอ
ครับ
เนื่องจากว่าเรามาพูดธรรมะคุยธรรมะอะไรอย่างเนี้ย
เพราะป่าผู้คนเยอะ
ค่ะแล้วพอคนมาพูดเข้านี่ต้องดูตัวต้องดูใจของตัวเองอยู่เสมอ
ครับ
มิฉะนั้นจะหลงตัวว่าโอ้ยตัววิเศษแล้ว
ครับ
บรรลุแล้วถ้าบรรลุแล้วเมื่อไหร่เป็นบ้าไปเมื่อนั้น <laughs> เพราะมันเป็นไปไม่ได้มันยังเป็นไม่ถึง
ผมยังอดชมว่าท่านอาจารย์อิ่มเอิบอยู่สุขเสมอเลยชมไปก็นึกว่านี่เราทำให้อาจารย์
ก็อาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะที่เราพยายามที่จะ อะไรละพัฒนาความสงบให้เกิดขึ้นในใจแล้วก็อย่างที่ว่าแล้วเป็นผลที่ได้ในบางส่วนมันก็ช่วยแต่เรายังไม่ได้บรรลุอะไรถ้าเราไปคิดว่าโอ้ยฉันนี่มันใช้ได้แล้วเมื่อนั้นก็คือใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากท่านครูบาอาจารย์ ต่างๆที่ได้ผ่านท่านมาเนี่ยนะคะ ท่านไม่เคยชมเลยท่านไม่เคยชมเลยสักคำว่าเออดีแล้วใช้ได้แล้วอะไรท่านไม่เคยชมเลย
อืม อืม
เพราะท่านรู้ว่าถ้าขืนชมแล้วมันจะเหลิง
ครับ
ท่านก็จึงปล่อยให้ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของตนไปเถอะจนกระทั่งถึงที่สุดเมื่อไหร่เราก็รู้เองเบาบางเมื่อไหร่เราก็รู้เองเพราะฉะนั้นจะไปอยู่ในระดับไหนชั้นไหนเราดูใจของเราเอง เบาบางเท่าใดเราก็ยิ่งใกล้ธรรมะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเท่านั้น
ครับแต่ไม่ใช่ทำให้เราหลุดพ้นตามที่เขามายกย่องเรา
อ๋ออย่าไปเชื่อตามคำหลุดพ้น
ครับ
การปฏิบัติต้องดูที่ใจของตัวเอง
แต่ว่าปัญหายังมีอีกใช่ไหมครับ
ก็ถ้าจะถามก็มีค่ะ
<laughs> งั้นขออนุญาตสักคราวหน้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถา คร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันว่ามีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี